เฮ้ย คุณรู้สึกอย่างไรกับการย้อนเวลากลับไปในอดีต เรากำลังดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของป่าอเมซอนเพื่อไขปริศนาของเมืองที่สาบสูญ หยิบสเปรย์กันแมลงมาด้วย แล้วไปลุยกันเลย ป่าอเมซอนเป็นป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดในโลก สภาพแวดล้อมที่นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับชีวิตมนุษย์ ถึงกระนั้น ตำนานกล่าวว่าอเมซอนเคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานที่แผ่บริเวณออกไป อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องจริงหรอ หรือจริงๆแล้วมันเป็นเพียงจินตนาการที่มีร่วมกันของพวกเรากันแน่ ตำนานของเอลโดราโดอาจจะเป็นตำนานที่เริ่มต้นสิ่งทั้งหมดนี้ ตอนที่นักสำรวจชาวยุโรปเริ่มทำการขุดค้นในดินแดนอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ 1500 พวกเขารับรู้ถึงอารยธรรมของชาวอเมซอนที่เคยวาดภาพผู้นำของพวกเขาด้วยทองคำเพื่อเป็นเครื่องบูชาแก่อำนาจที่สูงกว่า ตำนานของเอลอมเบรโดราโดหรือที่รู้จักกันในชื่อชายทองคำเริ่มแพร่หลายไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็ว นักสำรวจรู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่จะได้พบทองคำจำนวนไม่จำกัดณที่ใดที่หนึ่งลึกเข้าไปในป่าในละตินอเมริกา และอย่างที่คุณจินตนาการได้ การเดินทางไปยังทวีปนี้เริ่มทวีคูณขึ้นในแต่ละปีที่ผ่านไป มันใช้เวลาไม่นานก่อนที่นักสำรวจจะพบอารยธรรมนี้ พวกเขารู้จักกันในชื่อมูอิสคา และตั้งอยู่ในโคลัมเบียใกล้กับทะเลสาบกัวตาวิตา ชาวมูอิสคามีประเพณีการวาดภาพผู้นำของพวกเขา หรือที่รู้จักกันในชื่อเดอะซิปาตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสีทอง ในประเพณีดั้งเดิม ซิปาจะว่ายน้ำในแม่น้ำกระจายผงทองคำไปทั่วทะเลสาบสำหรับมุอิสคา นี่เป็นวิธีในการยอมรับและขอบคุณอำนาจที่เหนือกว่าของจักรวาลที่พวกเขาเชื่อ เมื่อนักสำรวจชาวยุโรปได้ยินและเห็นการปฏิบัตินี้ พวกเขาประหลาดใจมากสำหรับพวกเขา ทองคำถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าเท่านั้น เนื่องจากพวกมันเป็นสกุลเงินหลักในการแลกเปลี่ยน สิ่งนี้ทำให้พวกเขาคิดว่าชาวมุอิสคาจะต้องมีกองทองอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่า เพื่อให้พวกเขาใช้มันอย่างฟุ่มเฟือยได้ นั่นคือตอนที่ตำนานเอลโดราโดเกิดขึ้นมา ความเป็นเอลอมเบรโดราโดนี้ถูกบอกต่อแบบปากต่อปากไปจนกลายเป็นเอลโดราโด เมืองสมมุติที่มีแนวโน้มที่จะซ่อนกองทองไว้มากที่สุด การตามล่าเมืองนี้ทำให้ชาวยุโรปทุ่มเงินมหาศาลเพื่อค้นหาในผืนป่าอเมซอน น่าเสียดายที่การเดินทางทั้งหมดของพวกเขาต้องกลับมามือเปล่า นั่นคือถ้าพวกเขาได้กลับมาน่ะนะ ตอนนี้ข้ามไปที่จุดเริ่มต้นของปี 1900 ก่อน ในอังกฤษ ราชสมาคมภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นสถาบันอันทรงเกียรติของอังกฤษกำลังมองหาใครสักคนที่เต็มใจเดินทางลงไปยังละตินอเมริกา เพื่อค้นหาร่องรอยตรงพรมแดนระหว่างบราซิลและโบลิเวีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส่วนของพรมแดนที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าฝนอเมซอน เซอร์เพอร์ซี่ฟอร์เซตเป็นแฟนพันธุ์แท้ละตินอเมริกา และเขายินดีอาสาทำงานนี้ให้โอ้ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้คือ ป่าอเมซอนมีขนาดเท่ากับทวีปอเมริกา มันขยายออกไปใน 8 ประเทศ รวมถึงบราซิล เปรู และโบลิเวียด้วย และเชื่อผมสิ การไปไหนมาไหนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ป่าปกคลุมไปด้วยพืชหนาทึบ นอกจากนั้นยังเป็นที่อยู่อาศัยของนักล่าที่อันตราย เช่นงูอนาคอนดา เสือดำ จระเข้ ปลาปิรันย่า และอื่นๆ แต่ถึงอย่างนั้น ฟอร์เซตก็ประสบกับความสำเร็จอย่างมากในการผจญภัยทำแผนที่ของเขา และดูเหมือนจะอยากกลับมาอีก กลับไปที่อังกฤษ ฟอร์เซตจะค้นคว้าบันทึกประจำวันจากนักสำรวจคนอื่นๆ โดยหวังว่าจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณของชาวอเมซอน เขาอ่านเกี่ยวกับอินคาและมายัน และอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาสร้างขึ้น เขาเชื่อว่าหากชาวอินคาสามารถสร้างอาณาจักรที่กินพื้นที่กว่า 5 ล้านตารางกิโลเมตรได้ นั่นอาจหมายความว่าอารยธรรมอเมซอนอื่นๆ ก็สามารถเติบโตที่นั่นได้เช่นกัน ในระหว่างการค้นคว้า ฟอร์เซตพบรายงานจากนักสำรวจในศตวรรษที่ 16 รายงานกล่าวถึงเมืองหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าอเมซอน ซึ่งมีแร่ธาตุในปริมาณที่ไม่อาจจะจินตนาการได้ เมืองที่ทอดยาว 25 กิโลเมตร โดยมีบ้านเรียงต่อๆกันไป รายงานนี้กระตุ้นจินตนาการของฟอร์เซตไปสู่จุดที่ทำให้ต้องค้นคว้าเพิ่ม จากนั้นเป็นต้นมา เขาก็หมกมุ่นอยู่กับการค้นหาสิ่งที่เขาเรียกว่า นครลับที่สาบสูญ หลายปีผ่านไป ฟอร์เซตค้นหาป่าอเมซอน โดยมักจะมองหาซากหินที่อาจจะบ่งบอกถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในการเดินทางครั้งต่อมา เขามุ่งความสนใจไปที่การสำรวจรัฐมาตู โกรโซ และในภาคกลางของบราซิล เขาเดินทางจากยุโรปไปยังพื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำซิงกู การเดินทางไปยังซิงกูใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 14 วัน จากนั้นเขาล่องเรือไม้ลำเล็กๆ โดยมีผู้นำท้องถิ่นที่รู้จักภูมิภาคนี้ดีกว่าใครๆ วิธีที่เขาสื่อสารกับประชากรพื้นเมืองยังคงเป็นปริศนา เนื่องจากพวกเขาพูดภาษาท้องถิ่นเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเขาถึงไม่เคยพบเมืองนี้ พวกเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถสื่อสารได้ว่าเขากำลังมองหาอะไรกันแน่ และนี่ไม่ใช่ความยากลำบากที่สุดของเขา ดังที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้ อเมซอนไม่ใช่สถานที่ที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยว ในบันทึกประจำวันของเขา ฟอร์เซตเล่าถึงการเผชิญหน้ากับอนาคอนดายาว 60 ฟุต ซึ่งเขารอดชีวิตมาได้อย่างกล้าหาญ เขาเขียนถึงคืนที่นอนไม่หลับเลย และตื่นขึ้นมาด้วยมือและเท้าบวมเพราะยุงกัด เพื่อนร่วมงานบางคนของเขาบอกว่า เขาเป็นคนอึดถึกทนและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่วันนั้นก็มาถึง ระหว่างการเดินทางครั้งที่ 8 ของเขา เขารอดกลับมาไม่ได้ ฟอร์เซตหายตัวไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้เบื้องหลัง บางคนถึงกับสงสัยว่าเขาใกล้จะบรรลุเป้าหมายในชีวิตแล้ว ในวันที่เขาหายตัวไป เขามาส่งจดหมายในแง่ดีถึงภรรยาโดยบอกว่าไม่มีอะไรต้องกลัว และเขากำลังจะออกเดินทางเพื่อค้นหาครั้งสุดท้าย ความพยายามที่ล้มเหลวของฟอร์เซตในการค้นหาซากปรักหักพังนั้น ดูเหมือนจะสนับสนุนสิ่งที่กลายเป็นความเห็นพ้องต้องกันในหมู่ผู้เชี่ยวชาญในเวลานั้น นั่นคือ ป่าฝนแห่งนี้ไม่เอื้ออำนวยในเรื่องการรองรับสังคมขนาดใหญ่และซับซ้อน นับประสาอะไรกับเมือง ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า เมืองที่สาบสูญในอเมซอนนั้นเป็นเพียงนิยาย มันเป็นงั้น กระทั่งทศวรรษที่ 1960 เมื่อการวิจัยสมัยใหม่เริ่มพบหลักฐานที่บ่งบอกว่าเป็นอย่างอื่น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์มากเป็นหย่อมๆ พวกเขาเรียกมันว่าดินดำ และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาพบมันจำนวนมากในอเมซอน โดยเฉพาะตามริมฝั่งแม่น้ำ การวิจัยเพิ่มเติมยังแสดงให้เห็นว่า ดินดังกล่าวถูกสร้างขึ้นโดยขยะของมนุษย์ หรือการเผาป่าโดยเจตนาซึ่งเพิ่มสารอาหารให้กับดินด้านล่าง ซึ่งอาจจะหมายถึงบิงโก การค้นพบดินดำเป็นหลักฐานว่ามีความเป็นไปได้ในเรื่องของการทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่ และอาจจะเกิดขึ้นท่ามกลางอเมซอน มีการยืนยันว่าการตั้งถิ่นฐานอาจจะเกิดขึ้นที่นั่น ในปี 1990 ริมแม่น้ำซิงกูในบราซิล ทีมนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง การทำงานร่วมกับคนพื้นเมืองในท้องถิ่นทำให้พวกเขาพบคูน้ำที่ยาวมาก หลังจากทำแผนที่มาแล้ว พวกเขาก็ตระหนักว่าคูน้ำเหล่านี้เป็นสัญญาณของการตั้งถิ่นฐานครั้งใหญ่ พวกมันเป็นเศษซากของกำแพงที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่จัตุรัส พวกมันบางแห่งเป็นถนนนำไปสู่การตั้งถิ่นฐานมากขึ้น อันที่จริง พื้นที่ส่วนนี้ของอเมซอน ซึ่งมีขนาดเท่ากับรัฐนิวเจอร์ซีย์ ครั้งหนึ่งเคยเป็นเครือข่ายของการตั้งถิ่นฐานหลายสิบแห่ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนอย่างน้อย 50,000 คน ระหว่างปีคริสตศักราช 1250 ถึง 1650 การค้นพบอื่นๆเป็นไปด้วยการถ่ายภาพแบบไลด้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีประเภทหนึ่งที่ช่วยให้นักวิจัยสามารถถ่ายภาพดาวเทียมของพื้นป่าได้โดยไม่ต้องเข้าไปข้างใน เครือข่ายคูน้ำในเอ็กครูประเทศบราซิล มีอายุย้อนไปถึงช่วงคริสตศักราช 200 ถึง 1200 สิ่งเหล่านี้บอกเป็นนัยถึงการตั้งถิ่นฐานที่สามารถรองรับผู้คนได้ 60,000 คน ภาพอื่นๆใกล้แม่น้ำซิงกูชี้ให้เห็นเมืองที่สามารถอาศัยอยู่ได้ประมาณ 50 ล้านคน สิ่งนี้คือเมืองที่สาบสูญของอเมซอน เชื่อหรือไม่ว่าภาพเหล่านี้บ่งบอกว่าฟอร์เซตเข้าใกล้การค้นพบครั้งสำคัญแล้ว เขากำลังมองหาซากปรักหักพังในสถานที่ที่เหมาะสม แต่เขาเข้าใจผิดไป การตั้งถิ่นฐานของชาวอเมซอนใช้ไม้และดินในการสร้างเมือง ซึ่งแตกต่างจากเมืองต่างๆ เช่นกุสโก ซึ่งใช้หินเป็นวัสดุหลัก วัสดุเหล่านี้เสื่อมสภาพอย่างมากและอาจย่อยสลายไปตามกาลเวลา การค้นหาสิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีทันสมัยมากกว่าที่ฟอร์เซตมีในขณะนั้น